สวัสดีครับลุงใหญ่ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลุงใหญ่ก็ได้พามาเลาะมึง สวนเกษตรหน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ เนี่ย คือไอ้เพิ่นปลูกหน้าบ้านนี่เพิ่นสิใส่กระถางประดับ แทนดอกไม้เลยเนาะครับเนาะกินก็ได้ ให้ความสวยงามไปนำเนาะครับเนาะเนี่ย ก็สิมีหลายอย่างอยู่ มีทั้งตะไคร้ ตะไคร้ก็มีเนาะครับเนาะมะแข้งมะเขือพวง มีผักขะแยะผักอีตูผักขะแยง โอ้ก็มีหลายอยู่เนาะครับเนาะเนี่ย เดี๋ยวลุงใหญ่พาไปมึงไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะ สวัสดีครับเจ้าของสวนครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อหยังก่อครับ
คุณพ่อ จำรัดครับ
โอ้พ่อจำรัดนะครับเนาะ เนี่ยในสวนมีหยังแหน่เนาะครับ
มีอ่าสะระแหน่มีบัวลพามีอีตูไทยครับข้าวโพด
โอ้ โอ้
มีหอมเปรย์
โอ้หลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะ
มีหลายอย่างผักบุ้งครับ
โอ้ผักบุ้งก็มีนะครับเนาะ
อ่าแกงครับบัวข้าครับ แล้วก็ข้าวโพดครับ
โอ้
แล้วก็มะเงาะ
อ๋อพาไอ
อ่ากำลังเริ่มขึ้นมะเงาะก็เริ่มเริ่มปลูกครับ
เออพาไปชมสวนนะครับ
เอ่อคือคือผมเองก็เป็นคนสวนปลูกมา กันนานแล้วล่ะครับ
อ๋อก็
ก็เลยมาผสมผสานขึ้นอีก
ก็เพิ่ม
ว่ามันมันมันดินมันว่างก็เลยบ่ให้ว่าง
เอออ่าเพิ่ม
เลยเฮ็ดอ่าสวนกินได้ครับเกษตร
เออ
พอเพียงอะนะมัน
อ๋อสวนเกษตรพอเพียงนะครับเนาะ
ครับ
สวนเล็กๆน้อยๆเราก็
เล็กๆน้อยๆครับมีหลายอย่าง
เฮ็ด
มีแต่แนวกินทั้งสิ้น
อ๋อ
ดอกไม้มีส่วนน้อยครับ
อ๋อ <laughs> มันกินบ่ได้เนาะครับเนาะ
ครับผักสาบมันแต่ป่าพุ่นแต่พูนก็มาปลูกไว้กำลังงามครับประดับบ้านน่ะ
เออ เออๆ
เท่านั้นครับนั่น
ๆเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ เนี่ยครับ ผักสาบแล้วก็มีนะครับโอ้ ถึงมันหาหายากแล้วเนาะครับเนาะผักสาบพี่น้อง ลุงใหญ่เอิ้นผักสาบพี่น้องเอิ้นผักหยังเนาะครับเนาะต่างแต่ละจังหวัดก็เอิ้นบ่คือกันเนาะครับเนาะเนี่ย เออถึง คุณพ่อเพิ่นหามาเนาะครับเนาะหามาปลูกมาฝังไว้ให้มันมีนำรั้วนำสวนเราเราสามารถขยายพันธุ์เพิ่นได้บ่ครับเนี่ยเนาะ
ได้ได้อยู่ครับเพราะขยายพันธุ์มันเขาก็ขยายพันธุ์มาผมก็เลย
ขยาย เออ อ๋อ
สืบต่อมาสืบมาครับ
อ๋อ
บัดนี้ก็เลยบ่ทันได้ขยายมันใหญ่กว่านี้ก็จึงจะได้ฝังคือ
เรา
อัน ต้นแล้วก็มันออก
เอ่อเราเอาส่วน
มันออกหนอออกหยังอ่ะเมื่อเพิ่นมาเห็นมาหยังเพิ่นก็เลย ให้เพิ่นไปไปปลูกไว้อนุรักษ์
อ๋อเราเอาส่วนใดมาปลูกเนาะครับ
ครับ เอาส่วนเป็นขอเป็นขอมันเนี่ยครับ
โอ้เป็นข้อเป็นข้อเป็นเครือเพิ่นเนาะครับเนาะ
มันจะเป็นคือม่อนเฮาเนี่ย
อ๋อปลูกคือมอนเนาะครับเนาะ
ครับ ให้เอาซ้ำไปใช้ก่อนใส่ถุงดำ
อ๋อซ้ำไว้ก่อนให้เพิ่น
ครับ
แตกยอดแตกรากก่อนบ่ครับอ๋อ
แตกหยังขึ้นมาครับจังจะเอาไปปลูกเลยไปฝังได้
โอ้เพิ่นบ่แม่นเพิ่นเริ่มสิเป็นหมากแล้วบ่ครับเนี่ย
ครับครับเริ่มแล้วครับ
โอ้ๆเนี่ยๆน้อยๆเห็นบ่ครับเนี่ย
มัน ดอกมันโดกโดกแต่ว่ามันเป็นหมากอะไรแต่มันหักบ่จับให้จะเฮ็ดจังไดยังวะ
เนี่ย เนี่ย เพิ่นเป็นดอกเป็นหมากอยู่ครับเริ่มสิเป็นแล้วครับเด้อ โอ้ ไปเมืองพืชสวนอย่างอื่นอีกนำเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ข้าวโพดก็มีบักพริกก็มีเด้อครับเด้อ เพิ่นสิปลูกแซมกันไปเลยข้าวโพดกับพริกเนาะครับเนาะเพื่อบ่ให้พื้นที่ว่างเนาะครับเนาะ หม้องเดียวปลูกได้สองอย่างมันก็เพื่อประหยัดพื้นที่มันนำเพราะว่าข้าวโพดนี่เพิ่นก็บ่โดนเพิ่นก็ได้ผลผลิตแล้วเพิ่นก็สิตัดออกเหลือต้นบักพริกเนาะครับเนาะเป็นเรื่องดีบัดนี้ก็ตัดต้นข้าวโพดให้มันเป็นปุ๋ยของบักพริกต่อเลยครับเด้อเป็นเรื่องดีเลยครับสุดยอดเลยครับเนี่ย เนี่ย เป็นหอมเป็นนั่นเนาะครับเนาะ แต่ส่วนฝั่งนี้ก็สิเป็นหอมเปรย์เนาะครับเนาะ โอ้ กองอยากแกงนะจังน้อยนะครับเนาะนี่หอมขะแยะเนาะครับเนาะ หอมขะแยะหอมเปรย์ บัดนี้ ส่วนทางนี้สิเป็นหอมบัวกำลังปลูกขึ้นใหม่เนาะครับเนาะ เนี่ย คือพื้นที่บ่หลายเฮาก็เฮ็ดให้มีค่าได้เนาะครับเนาะคันเฮาขยันว่าซั่นดอก <laughs> สำหรับลุงใหญ่ก็โอ้ยก็บ่ พื้นที่หลายได้ลุงใหญ่ก็ปลูกบ่ค่อยเป็นเนาะครับเนาะ เลี้ยงได้แต่งัวเท่านั้นล่ะลุงใหญ่ก็ได้ <laughs> กับกรีดยาง <laughs> เนี่ยข้าวโพดกำลังให้ผลผลิตดีนะครับ
คุณก็คงเอาไปให้เพิ่นเบิ่งแน่นะ
ผักบุ้งก็มีนะครับเนาะ
มะละกอก็มีเม็ดมี
เนี่ยครับ หัวละพานะครับเนาะ
บุรพา
หัวละพา
ฉะนั้น
กำลังงามเลยครับ หัวละพากำลังงาม
คนนี้ยังเคยคนดินเอา
โอ้ ถั่ว ถั่วดินก็ยังมี <laughs> ถั่วดินก็มีหัวละพาก็มีนะครับเนาะหัวละพาบักอย่างงามเลยครับเนี่ย ตัวนั้นคือแม่นผักบุ้งนะครับตั้งแต่ขึ้นใหม่นะ ผักบุ้ง อันนี้ ถั่วกำลังขึ้นข้างนะครับเนาะกำลังใส่ข้างให้นะครับ โอ้หลายอย่างหลายแนวนะครับพื้นที่บ่บ่หลายแต่ปลูกได้บักหลายอย่างเลยครับเนี่ย โอ้สุดยอดแล้วครับเนี่ย ผู้ใด
มาเบิ่งก็ได้
สนใจเรื่อง การปลูกการฝังหัวสวนก็เมืองแบบเพิ่นเป็นตัวอย่างได้เด้อครับเด้อ สวนข้างบ้านเฮามีที่ว่างแหน่เฮาก็ปลูกได้เนาะครับเนาะไว้อยากไว้กินเหลือกินเฮาก็แม่นขายตัวเนาะครับเนาะ เป็นรายได้เสริมในครัวเรือนเฮาเป็นอย่างดีเด้อครับนะ ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงใหญ่ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะแค่นี้แหละสวัสดีครับ